สวัสดีค่ะ ท็อฟฟี่ประตูซ่อมคอมกับช่วงท็อฟฟี่มีสาระ อี พี ที่สองนะฮะคราวที่แล้วเนี่ยเราสอนไปในเรื่องของการลง Windows เองโดยที่ไม่ต้องยกไปร้านใช่ไหม วันนี้เนี่ยเราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้ว อี พี นี้จะเป็นการสอนลง Driver จริงๆจะเรียกว่าเป็นเทคนิคง่ายๆที่หลายคนอาจจะไม่รู้จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาไดวง driver นะฮะก็อย่างที่รู้ๆกันว่าถ้าเกิดว่าเราลง Windows สิบ เนี่ยตัว Windows สิบ เองเนี่ยมีฟีเจอร์หนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาเวลาเราไม่รู้ว่า driver ตัวนี้ต้องไปโหลดมาจากไหน ตัวฟีเจอร์นี้นี่แหละที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะลง driver หลังจากลง Windows เสร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Windows Update เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่า Windows Update เนี่ยมันมีเงื่อนไขแล้วการทำงานของมันเป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันดีกว่าค่ะ หน้าจอนี้นะคะเราก็จะมาต่อจาก อี พี ที่หนึ่งกันหลังจากลง Windows เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือการลง Driver นั่นเอง การลง Driver ใน Windows สิบ เนี่ยมันง่ายมากโดยใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Windows Update นี่ตัวนี้นี่ก็กดไป ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งคือการจะใช้ฟีเจอร์นี้เนี่ยเราต้อง connect กับอินเทอร์เน็ตก่อน เราก็เสียบสายแลนค่ะ เราได้ทำการเสียบสายแลนเพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเสียบสายแลนแล้ว มันก็ยังไม่ขึ้นอินเทอร์เน็ตเข้า แสดงว่าไอตัว Windows สิบ ที่เราลงเนี่ยอาจจะแบบไม่มีการ์ดแลนในตัวอุปกรณ์ที่เรามี อาจจะเป็นเพราะว่าเมนบอร์ดของเราอาจจะเป็นรุ่นใหม่ เขาก็เปลี่ยนวัสดุการ์ดแลนอะไรใหม่ทำให้ไม่มี driver ก็ไม่ใช่ปัญหาเราก็ไปโหลด driver การ์ดแลนมาติดตั้งค่ะ นี่แล้วก็กด setup ไปเลย อย่างของ Toffee ใช้ของ ASUS ใช่ไหมเนี่ยค่ะ ติดตั้งง่ายๆ ไปโหลดมาหน้าเว็บนี่ขึ้นแล้วอ่ะพอเรามีอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด Check for Update ตรงนี้ค่ะ เพื่อเช็คว่า Windows เนี่ยต้องอัปเดตเวอร์ชันไหม มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังหลังจากที่โหลดมาจากเว็บ มีอะไรอัปเดตหรือเปล่า เห็นว่ากดแค่คลิกเดียวนางจะสแกนในเครื่องเลยว่ามี driver พื้นฐานอะไรที่ยังไม่ได้ทำการติดตั้ง นางก็จะทำการติดตั้งให้อัตโนมัติ รวมไปถึงระบบป้องกัน Security อะไรต่างๆ ที่เป็นซอฟต์แวร์ป้องกันของทาง Microsoft อย่างการ์ดจออย่างงี้ใช่ไหม driver การ์ดจอนางก็หาโหลดมาลงให้นะจ๊ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า driver ลงครบหรือยัง ให้เรากดโฟลเดอร์อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาให้มาอยู่หน้านี้นะฮะ ให้เราเลือกไปที่ This พี ซี คลิกขวาเลือก Manage จากนั้นไปที่ Device Manager ค่ะ เพื่อดูว่า Driver อันไหนที่ยังทำการติดตั้งไม่เรียบร้อย อย่างอันนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องหมายตกใจค่ะว่ายังติดตั้งไม่เรียบร้อย แล้วก็ไปหามาลงให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งไปสักพักหนึ่ง มันจะมีตัวอัปเดตบางตัวเนี่ยที่ต้อง request restart แต่ก่อนที่เราจะ restart เนี่ยให้เรารอทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดาวน์โหลดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยก่อน หรืออีกวิธีการหนึ่งจะรู้ได้ไงว่า Windows ของเรามีอะไรอัปเดตไหมสังเกตด้านขวาล่างตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวโลโก้บ่งบอกว่าเฮ้ย Windows มีการอัปเดตนะ แล้วก็มี request restart อะไรอย่างงี้ด้วยนะ เรารอให้มันติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วค่อยรี เพราะว่าทำไมถึงต้อง restart เป็นการเริ่มต้นการทำงานของระบบใหม่หลังจากที่อัปเดตเวอร์ชันเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมนี่คือลง Driver การ์ดจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ต้อง restart อยู่ดีนะฮะ แต่ว่ารอไอ้ตัวนี้ให้ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยก่อน Windows Update เนี่ยต้องอธิบายอีกครั้งหนึ่งว่านางจะลง Driver ที่เป็นพื้นฐานให้นะ เราอ่ะอาจจะต้องไปหาโหลด Driver อื่น ๆ ที่นางไม่ได้ติดตั้งให้มาติดตั้งเสริม ก็เราสามารถที่จะเข้าไปตามเว็บไซต์ต่างๆ ของแบรนด์เมนบอร์ดที่เราใช้ รวมไปถึงการ์ดจออย่างของการ์ดจออย่างนี้เนี่ยนางจะลงมาให้แค่แบบพื้นฐานเฉยๆ ถ้าเกิดว่าการ์ดจอของเราเนี่ยมีอัปเดต เราจะต้องไปหาโหลดตัว NVIDIA แยกอีกทีหนึ่งอย่างเช่น การ์ดจอที่เราใช้เครื่องนี้เนี่ยเป็น NVIDIA เราก็ต้องโหลด NVIDIA GeForce Experience นี่ตัวนี้ ข้อดีของตัว NVIDIA GeForce Experience ตัวนี้เนี่ยจะช่วยคอยอัปเดต Driver การ์ดจอให้เราสม่ำเสมอ อย่างเช่นเวลาเราเล่นเกมอะไรที่มันมาใหม่ใช่ไหมคะ บางเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ support กับการ์ดจอรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นโน้น แล้วอยู่ๆเขาอัปเดตให้การ์ดจอเนี่ย support เกมต่างๆ มันก็จะอัปเดตให้อัตโนมัติ มันก็จะคอยแจ้งเตือนว่าเฮ้ยการ์ดจอมีอัปเดตฟีเจอร์บางอย่างแล้วนะ ให้ไปอัปเดตซะ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ควรลงติดเครื่องไว้สำหรับใครที่ใช้การ์ดจอของ NVIDIA นะฮะ อย่างเช่นเราใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วอีเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด มาเนี่ยการ์ดจอยังไม่ support เล่นเกมไปอาจจะยังมีบั๊กการ์ดจออะไรนั่นนี่โน่น ก็ถ้าเกิดว่าทาง NVIDIA GeForce เขาอัปเดตเขาก็จะอัปเดตแล้วก็แก้ไขปัญหาในการเล่นเกมอะไรต่างๆ ที่เป็นปัญหาที่มาจากฮาร์ดแวร์ของเขาเองนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมอะไรแบบเนี้ย พอติดตั้งเสร็จก็ล็อกอินอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ถ้าเกิดว่ามันมีเวอร์ชันการ์ดจออัปเดต มันก็จะจะมีแจ้งเตือนแบบนี้ค่ะว่า GeForce Game Ready Driver is available เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะอัปเดต Driver อะไรต่างๆ ได้แล้ว วิธีการอัปเดต Driver ง่ายมาก ไปที่หัวข้อ Driver ของการ์ดจอตรงนี้นะ แล้วก็กด Check for Update ถ้าเกิดว่ามันมีเวอร์ชันใหม่ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลย รออย่างเดียวพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ให้มัน prepare package ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมันจะมีให้เลือกว่าเราจะติดตั้งแบบไหน จะมีแบบ Express Installation หรือ Custom ก็สำหรับเรานะคะ เอาแค่เน้นใช้งานไม่ได้ไปปรับแต่งอะไรเยอะก็ Express ไปเลยค่ะ พอเราลง Driver การ์ดจอ มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ resolution ของหน้าจอ และถ้าเกิดสังเกตดูดีๆ พวกภาพอะไรต่างๆ จะดูคมขึ้น อ่าลงเสร็จสิ้น อ่าเราไปดูซิ Windows อัปเดตเสร็จยัง โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราจะไป Restart นะคะ เพื่อ Reboot การทำงานของระบบให้ทางระบบอัปเดตเวอร์ชันต่างๆ Driver ต่างๆ ให้เรียบร้อย ไอ้หน้าจอ Restart เนี่ย เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะมีขึ้นว่ากำลังอัปเดตอะไรต่างๆ Restart เสร็จเรียบร้อยแล้วทะเดนถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่า Windows เนี่ยอัปเดตครบหรือยังเราสามารถกลับไปเช็คได้ที่ Windows Update ค่ะ ตรงนี้เช็คอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าไม่มีแล้ว แต่ว่าเราก็ต้อง recheck อีกรอบหนึ่งว่ามี driver อะไรที่ยังลงไม่ครบไปเหมือนเดิมค่ะ อ่ะเราก็จะเจอว่ายังมี driver ที่ยังลงไม่ครบอยู่นะคะ เราก็ต้องเข้าไปที่เว็บของเมนบอร์ดยี่ห้อนั้นๆที่เราใช้อยู่อย่างของเราก็ต้องเข้าของ ASUS แล้วก็ไปหาดาวน์โหลด driver อะไรต่างๆ มาติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ หรือถ้าเกิดว่าบางอันถ้ามันอัปเดตได้เราสามารถคลิกขวาตรงที่มันเป็นเครื่องหมายตกใจแล้วกดอัปเดต driver ได้เลยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะหาเจอไม่เจอถ้าอย่างนี้หาไม่เจอ เพราะอาจจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ ระบบอาจจะไม่ได้แบบเก่งถึงขนาดหามาลงได้ เราก็ต้องมาลงติดตั้งเพิ่มค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ง่ายไหมกับการลง driver นั่นแหละค่ะ ใครที่มีปัญหานะฮะ ไม่รู้ว่าทำยังไง Windows Update พึ่งพาได้ แต่ว่า Windows Update เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะ work ถูกต้องแล้วก็ได้ driver ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนางเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถหา driver มาติดตั้งชั่วคราวก่อน เพราะว่าบางอย่างเนี่ยอย่างเช่น driver ของการ์ดจอเนี่ยเราจะต้องไปโหลด NVIDIA Experience มาเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าเราใช้ Windows Update เนี่ยนางก็จะไปหาโหลดมาให้ก็จริง แต่ว่าเวลาอัปเดตเนี่ยก็ยังไงสุดท้ายแล้วก็ต้องโหลด NVIDIA GeForce Experience มาอยู่ดี ก็หวังว่าจะได้สาระจาก Toffie มีสาระนะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Toffee เป็นตุ๊ดซ่อมคอม แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe Channel Toffee เป็นตุ๊ดซ่อมคอม แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ก็เดี๋ยวจะหาสาระมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ